ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม และชมรมชาวปักษ์ใต้ มอบบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้ม หลังที่ 41 เทิดพระเกียรติในหลวง
ดร.จอมขวัญ กลับบ้านเกาะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมภพ คูหาวิชานันท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม และพันตำรวจเอกสมชายขอค้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ได้นำคณะลงพื้นที่ส่งมอบบ้านตามโครงการ สร้างบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 40
สร้างบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 41
บ้านหลังนี้มอบให้กับนางสาวมานิตอายุ 70 ปี และนางสาวดวงใจอายุ 57 ปี สองพี่น้อง ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านสภาพเก่า ซอยรวมพล หมู่ 6 ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม มานานกว่า 30 ปี
บ้านเดิมมีสภาพทรุดโทรมอย่างหนัก หลังคารั่ว น้ำฝนไหลเปียกทั่วบ้าน ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัย โดยการมอบบ้านในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 27 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568
เห็นว่า
นอกจากมอบบ้านหลังใหม่แล้ว ผู้ใจบุญยังได้มอบข้าวของเครื่องใช้จำเป็น และร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อให้เจ้าของบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว
หลังจากที่เราเข้าร่วมประชาคมหมู่บ้านแล้วท่านกำนันก็มีแผนอยู่ในใจแล้วว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นประกอบกับท่าน ให้ความอนุเคราะห์พอดีก็เลย ท่านก็เลยเข้ามาดูในพื้นที่ด้วยตัวเองเลยได้ด้วยตนเอง คือทราบว่าเนี่ยบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย คือได้รับความเดือดร้อนจริงๆจากที่อยู่อาศัยคือฝนตกหลังคารั่ว ครับท่านอยู่กันแค่2คนพี่น้อง คือไม่ได้รับคล้ายๆ กับไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นเลยก็คือ เหมือนท่านก็เลยพอท่านมาดูปุ๊บท่านก็เลยนำเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการกตตรครับ ซึ่งมีมติเห็นตรงกันว่า จะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้น ท่านก็เลยหลังจากนั้นไม่ถึง1 เดือน ท่านก็เลยมาสั่งรื้อ แล้วก็สร้างเป็นบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังนี้ขึ้นมาครับ หลังที่ 41 ขึ้น เดิมคือเป็นบ้านหลังคาสังกะสีครับคือเดิมเลยอ่ะเป็น บ้านก็จริงอ่ะแต่เดินเข้าไปในบ้านไม่ได้ต้องคลานเข่าเข้าไปเลยครับไปบนที่นอนซึ่ง ฝนตกทีก็หลังคารั่วใช่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็แดดออกก็คือร้อนเลยครับต้องเอาไวนิลมากางเป็นฝ้าแทนแผ่นฝ้าเลยครับเป็นแผ่นไวนิลก็คือ
เสาพื้นก็คือไม่แข็งแรงแล้ว
ใช่ฝาเฟือก็เป็นไม้ปลวกกินหมดแล้วครับดังภาพที่ท่านรื้อ วันที่ 9 ที่ผ่านมาครับ ใช้เวลาก็ประมาณเกือบ10 วันครับสำเร็จ เป็นบ้านหลังนี้ขึ้นครับ
บ้านมันหลังคามันผุ รั่วฝนตก อยู่ไม่ได้
ลำบากลำบนยังไงครับ
มันก็ลำบากมากอ่ะ จะนั่งตรงไหนก็ไม่ได้
ทุกข์ไหม
ฮะ
เป็นทุกข์เลยไหม
ก็ทุกข์เหมือนกันเลย <laughs> อยากจะมีหลังคาใหม่
แล้ววันนี้ครับ วันนี้ที่ตำรวจมาทำรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจ ดีใจมาก
ใจยังไงเล่าให้ฟังเลย
ก็ดีใจยังบอกไม่ถูกกันแหละโหดีใจมากเหมือนจะ สวรรค์มาโปรดเลย
ขอบคุณตำรวจนะ
ก็ขอบคุณเขามาก นึกว่าตำรวจจับผู้ร้ายอย่างเดียวแต่ตำรวจใจดีช่วยเหลือประชาชน
คิดว่าตำรวจจะสร้างบ้านได้ไหมครับ
ก็ที่แรกก็คิดไม่ได้นี่คิดได้แล้วว่าตำรวจสร้างบ้านได้สร้างได้สวยด้วย นึกว่าตำรวจใจร้ายแต่ตำรวจใจดี
ครับ ชอบไหมครับ
ชอบ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการส่งมอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 41 นะครับก็สืบเนื่องจากการ ที่ท่านผู้ประกอบการนะครับได้ลงพื้นที่สำรวจความปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะครับก็มาพบว่า บ้านคุณป้ามานิตนะครับทรุดโทรมนะครับไม่สามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ก็เลยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ สมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครและก็ภาคีอื่นๆนะครับร่วมกันสร้างบ้านจนสำเร็จวันนี้ขึ้นมานะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีท่านผู้ว่าการพลตำรวจตรีสมภพคูหาวิชานันท์นะครับเป็นประธานในพิธีมอบนะครับนอกจากมีการมอบบ้านแล้วนะครับในวันนี้เราก็จะมี กิจกรรมอื่นๆก็คือมีผู้มีจิตศรัทธานะครับก็มีนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับมามอบไว้ในบ้านไว้ ใช้ดำรงชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็มีปลูกผักนะครับเพื่อความยั่งยืนของ ครอบครัวนะครับมีปลูกผักกินเองนะครับ คือความรู้สึกของป้ามณิษฐ์แล้วก็น้องสาวนะครับก็คือก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่เคยคิดอะครับว่าตำรวจจะสร้างบ้านได้จริงนะครับแต่พอเราได้ลงมือทำให้เขาก็รู้สึก คือดีใจจนคือเรารู้อะดีใจจน พูดไม่ออกนะครับคือขนาดผมตำรวจที่มาทำให้นะครับผมก็ยังรู้สึกว่า คือการที่มีบ้านหลังนึงเนี่ยมันดีใจมากเราเป็นคนมอบเรารู้สึก ตื้นตันใจนะครับที่มีบ้านนะครับมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนจริงๆนะครับเป็นความสุขที่ยั่งยืน ทั้งผู้ให้ผู้ได้รับเนี่ยมีความสุขแล้วนะครับ ผมว่าผู้ให้หลายๆคนที่เป็นภาคีเราเนี่ยมีความสุขไม่แพ้กันนะครับ ก็คือบ้านหลังเดิมนะครับ มีสภาพทรุดโทรมก็คือคานทั้งบนเนี่ยก็ผุนะครับ มีปลวกสังกะสีก็ผุกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ เวลาฝนตก ก็จะตกลงมานะครับ จนไม่สามารถใช้อยู่ได้แล้วพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นแบบติดกับดินนะครับ เวลาน้ำขึ้นในคลองหลังบ้านเนี่ยเป็นคลองนะครับ ก็ขึ้นมาก็จะอยู่ลำบากเลยนะครับ แต่พอได้บ้านหลังนี้ขึ้นมาก็มีการยกพื้นสูงขึ้นนะครับ การดำรงชีวิตก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมมากนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราแก้ปัญหาก่อนหน้านี้ที่ประสบด้วย
ใช่ครับปัญหาใช่ครับ ปัญหาความเป็นอยู่นี่เดือดร้อนมากนะครับ
น้ำนี่มันเกิดจากอะไรครับ
น้ำนี่ก็คือเป็นคลองน้ำขึ้นน้ำลง ตามธรรมชาติน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ